ไหมกออากา
กออากา
แล้วเนี่ย
เออ
เนี่ย
ขอ
ขออะไร
ขออาขา
เออ
เย้
ขาแม่
ขาไม่เรียวขนาดนั้นเลยเอาไป
ขาแม่ อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
งออาอะไรคะ
งออะไร
เอลอายา
เออ
เออ อ่ะ
อะไรคะ
ทอ
ทออาทา
อ่า
เออ
เนี่ย
ตออาตา
เอ้ยไอเนี่ย
เออ
เนี่ยทำตา
น่ะทำตา
อันเนี้ยนี่อะไรนี่อะไร นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไร
โนอานา
เออ
เออ
เก่งนะอ่ะเนี่ย
สระอูลูก
นี่ตัวอะไร
งออะไรคะ
นี่ตัวอะไร
สระ
นี่อะไร
เออ
เอานี่ก่อน นี่ก่อนอย่าเพิ่งปู
เขาแสดงอยู่แสดง
อย่าเพิ่งปูเอาเอานี่ก่อน เอาเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
อ่ะ งออะไรคะงออะไร
โยอายู
ไม่ใช่
งออูอะไรเดี๋ยว
งออู
โยอูยู.